ถ้วยประจำเดือนหรือถ้วยอนามัย ประจำเดือนถือเป็นอีกหนึ่งปัญหายอดฮิตสำหรับสาวๆ ที่นอกจากที่ต้องรับมือกับอาการปวดท้อง ปวดหน่วง ปวดเกร็ง อารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่าย ยังต้องคอยกังวลเรื่องสุขอนามัยน้องสาว เพราะต้องคอยเปลี่ยนผ้าอนามัยอยู่บ่อยๆ เผลอๆ หากตรงกับวันที่ต้องไปโรงเรียนวันทำงาน หรือวันที่มีกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายมากๆ ประจำเดือนอาจจะซึมเปื้อน และทำให้หงุดหงิดได้ แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อสาวๆ เปลี่ยนมาใช้ถ้วยอนามัย หรือผ้าอนามัยแบบถ้วย ที่ไม่ต้องคอยเปลี่ยนบ่อยๆ อีกทั้งยังลดค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน พร้อมทั้งช่วยลดปัญหาขยะ เพราะสามารถใช้ซ้ำได้ยาวนาน สามารถทำกิจกรรมอย่างมั่นใจ แถมยังรักโลกได้แบบคนรุ่นใหม่อีกด้วย ถ้วยประจำเดือนเป็นอุปกรณ์สุขอนามัยของผู้หญิงที่สอดเข้าไปในช่องคลอด ระหว่างมีประจำเดือนจุดประสงค์คือ เพื่อรวบรวมของเหลวและป้องกันการรั่วไหลบนเสื้อผ้า ถ้วยประจำเดือนมักทำจากซิลิโคนที่เป็นเกรดทางการแพทย์ที่มีความยืดหยุ่นและมีรูปร่างคล้ายกระดิ่งที่มีก้าน ถ้วยอนามัยจึงมีความปลอดภัยในการใช้งานไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อช่องคลอด หรือปัญหาด้านสุขภาพ ยกเว้นแต่ว่าผู้ใช้จะขาดการดูแลสุขลักษณะที่ดี เช่น สวมใส่ไว้เกิน สิบสอง ชั่วโมง โดยไม่ถอดล้างทำความสะอาด ก็อาจทำให้เกิดการสะสมของเชื้อโรค และเชื้อแบคทีเรียจนเกิดการติดเชื้อภายในช่องคลอดได้ค่ะ วิธีพับถ้วยอนามัย ข้อดีจากการใช้ถ้วยอนามัย ลดค่าใช้จ่าย ลดขยะ รับรองการใช้งานยาวนานอย่างต่อเนื่อง รับรองปริมาณได้ดีกว่าการใส่ ประหยัดเงิน ใส่แล้วสามารถทำกิจกรรมได้ทุกอย่าง ไม่ไหลซึมเปื้อน ใส่แล้วมีความสบายตัว ตอบโจทย์ผู้มีอาการแพ้ผ้าอนามัย โอกาสติดเชื้อน้อยกว่าใช้ผ้าอนามัยแบบปกติ ข้อเสียข้อควรระวัง ลำบากในการใช้ครั้งแรกสำหรับผู้แพ้ยางพาราและซิลิโคน ต้องดูแลรักษาความสะอาด การล้างทำความสะอาดในห้องน้ำสาธารณะไม่ค่อยสะดวก กลุ่มเป้าหมายสำหรับเพศหญิง เป็นช่วงวัยตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือน จนถึงวัยผู้ใหญ่วัยเกษียณใช้ได้จนกว่าจะหมดประจำเดือน ถ้วยอนามัย เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย เช่น เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท จนถึงหลักพัน ขึ้นอยู่กับรุ่นยี่ห้อและผู้จัดจำหน่าย ปัจจุบันเริ่มมีวางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
หากไม่สะดวกเดินทางก็สามารถเลือกซื้อได้จากเว็บไซต์ที่จำหน่ายถ้วยอนามัยอย่างเป็นทางการ หรือแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้ค่ะ ผู้หญิงจำนวนไม่น้อยทั่วโลกรวมถึงผู้หญิงไทยตัดสินใจเมินผ้าอนามัยแบบดั้งเดิมหันมาใช้ถ้วยรองประจำเดือนหรือถ้วยอนามัยเป็นทางเลือกใหม่ ที่หลายคนบอกว่าทำให้พวกเธอไม่หวั่นแม้หวั่นมามาก ทั้งสะดวกประหยัดและรักษาโลกไปพร้อมๆกัน